สวัสดีค่ะครัวครูนานะคะ ไม่ต้องแปลกใจกันนะคะ ว่าวันนี้ทำไมครูนาอยู่นอกบ้านนะคะ เพราะวันนี้ครูนาจะมาหาวัตถุดิบเพื่อที่จะไปทำคั่วกลิ้งเนื้อกันค่ะ เริ่มจากมาหาตะไคร้ก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาข่ากันค่ะ ได้แล้วค่ะข่าค่ะ ตอนนี้เราได้ทั้งตะไคร้แล้วก็ข่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำคั่วกลิ้งเนื้อกันค่ะ เราไปเจอกันที่ในครัวเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนาก็กลับมาในครัวแล้วนะคะ วัตถุดิบสำหรับทำคั่วกลิ้งเนื้อของคุณนาก็ครบแล้วนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ พริกขี้หนูสดค่ะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ ขมิ้นค่ะ พริกไทยดำค่ะ น้ำมันพืชค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ กะปิค่ะ หรือถ้าภาคใต้เรียกว่าเคยค่ะ แล้วก็มีเนื้อสับนะคะ เนื้อเนี่ยบางคนอาจจะหั่นเป็นชิ้นบางๆก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแม่ครัวเนี่ยจะชอบแบบเนื้อสับ เพราะว่าฟันไม่ค่อยดีค่ะ แก่แล้วนะคะ ต่อมาใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตำพริกแกงกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะหั่นตะไคร้กันนะคะ ตะไคร้คุณอาจะใช้ตะไคร้แบบเล็กนะคะ ที่จริงก็อยากได้แบบใหญ่อะค่ะ แต่ว่ามันโตไม่ทันค่ะ ก็เลยได้อันเล็กๆมานะคะ ซอยบางๆนะคะ ซอยเสร็จแล้วก็เอาใส่ลงไปในครกเลยนะคะ ต่อมาซอยข่านะคะ เป็นข่าอ่อนนะคะ ซอยบางๆค่ะ ข่าซอยเสร็จแล้วใส่ลงไปในครกเลยนะคะ แต่เราจะเหลือข่าไว้อีกหนึ่งอันนะคะ เพื่อที่จะซอยบางๆใส่ลงไปตอนที่เราคั่วกลิ้งอยู่ในกระทะค่ะ ต่อไปก็จะใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปนะคะ มีกระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ พริกขี้หนูสดค่ะ พริกแห้งค่ะ ขมิ้นค่ะ พริกไทยดำค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นเราก็จะโขลกให้ละเอียดนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ครกดูเล็กไปนะคะ เดี๋ยวขอ subscribe สักได้ครบล้าน sub เมื่อไหร่ค่อยซื้อครกใหม่ค่ะ ตอนนี้พริกแกงของเราก็ละเอียดแล้วนะคะ ก็จะละเอียดประมาณนี้นะคะ ต่อมาใส่กะปิลงไปค่ะ จากนั้นตำกะปินะคะ ให้เข้ากับพริกแกงค่ะ ตอนนี้พริกแกงของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วกลิ้งกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะตั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ บางสูตรนะคะ เขาก็จะไม่ใช้น้ำมันนะคะ เป็นสูตรโบราณเขาจะใช้แบบน้ำเปล่าค่ะ แต่สำหรับ คุณอาเนี่ยชอบใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราใส่เครื่องลงไปอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมมากกว่านะคะ กับเรา ใช้น้ำเปล่าค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปค่ะ เราจะผัดพริกแกงกับน้ำมันนะคะ จนกว่า พริกแกงจะหอมค่ะ ตอนนี้นะคะได้กลิ่น พริกแกงของเราเนี่ยหอมมากเลยนะคะ เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะคะ ใส่เนื้อลงไปได้ค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ เราจะคั่วนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อจะกลิ้งค่ะ เมื่อเราคั่วไปเรื่อยๆนะคะ เราก็สามารถเติมรสชาติลงไปนะคะ โดยเติมหวานค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ น้ำตาล แต่ใส่ไปนิดหน่อยมันก็จะกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวจะหั่นใบมะกรูดนะคะ ซอยบางๆนะคะ ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดไปนะคะ ต่อมาหั่นข่านะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปพริกไทยอ่อนค่ะ ใส่พริกไทยอ่อนไปเลยนะคะ จากนั้นก็คั่วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้นะคะ เราจะคั่วกลิ้งประมาณนี้นะคะ แบบนี้ถือว่าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ รับรองว่าอร่อยมากนะคะ รสชาติจัดจ้านแบบคนใต้แท้ๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับคั่วกลิ้งเนื้อนะคะ สูตรปักษ์ใต้แท้ๆเลยค่ะ พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ